สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้าศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยไทยเจ็ดสีสี่คู่ในรายการครับวันอาทิตย์นี้ยังเป็นมวยรอบปูนเสืออยู่นะครับก็เป็นนัดของสาย ซี นะครับส่วนสองคู่ที่เหลือก็เป็นคู่รองกับคู่เอกก็ถือว่าพลาดไม่ได้เลยเป็นมวยเวทใหญ่ที่น่าดูมากๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์เดี๋ยวเราไปอัปเดตคู่มวยทั้งสี่คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกประจำรายการครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่เป็นนัดของสาย ซี นัดแรกนะครับ จากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มครับพบกับมัดแต่งรถสวยจ่าเจตนะครับหนึ่งร้อยสิบสองคู่สองก็เป็นมวยรอบปูนเสือเช่นกันครับเทียนหลวงอึ่งอุบลพบกับนำขบวนพอหอมกลิ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สามรองคู่เอกครับสิบแสนพอหอมกลิ่นพบกับเจ้ามงคลเดชพอพิมพ์ออนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์คู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับเก้ากลัดส่วนน้ำทานชิลีพบกับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เป็นการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้านะครับก็นำข้อมูลมวยตรงนี้ไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านอาจจะมีผิดพลาดประการใดอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้ากันเลยครับคู่แรกประจำรายการของศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือเป็นนัดแรกของสายสี่นะครับจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับมัดแต่งรถสวยจ่าเจตครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ จากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มเจ้าพายุลูกดอนศักดิ์ก็เคยมาต่อยในมวยรอบปูนเสือไปแล้วครับก็ เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามก็ครั้งที่ผ่านมานี่เองครับก่อนหน้านี่ก็เป็นตัวสำรองนะไฟนี้ก็มีโอกาสอยู่ในชุดของตัวจริงเลยนะครับก็จับฉลากได้ จากก้าเนี่ยก็มวยลำพูนแล้วครับซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ลำพูนสิบห้าปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรก็เป็นมวย จังหวะฝีมือครบเครื่องครับต่อยมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ไฟ มีแพ้น็อกยกหนึ่งครับทัพทีมแดงสบงอมรที่ช่องเจ็ด ชนะน็อกยกห้า เอ เจ กกลมเกลียวที่ราชดำเนินวันนั้นพลาดโดนนับอ่าพลาดโดนนับแปดก่อนนะครับแล้วก็ไปไล่ไล่ยำไล่เขาเรียกว่าไล่ตีตื้นขึ้นมาแล้วก็กดน็อกเจ้า เอ เจ ได้ ล่าสุดแพ้น็อกยกสาม เอ เจ กกลมเกลียวที่ราชดำเนินครับยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา คู่ชกมัดแต่งรถสวยจ่าเจต หรือเดิมๆก็คือเจ้าป่าปามสอศักดิ์เกษมนะครับตัวนี้เนี่ยมวยโคราชนะครับซ้อมอยู่ที่สอศักดิ์เกษมที่โคราชนะครับ สิบเจ็ด ปีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร ต่อยมา ยี่สิบ กว่าไฟต์นะครับ เป็นมวยประเภทมวยบู๊นะครับ ต้นๆก็มีลูกเตะขาต่อยหมัดวงในล็อกลัดมัดตีปั้มตีทรงทะลุดุดันครับ สามไฟต์หลังที่ต่อยไว้นะครับ ก็ต่อยอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีถ้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ไปต่อยอยู่ที่ภูธรนะ สามไฟต์หลังเนี่ย แพ้นอกยกหนึ่งเจ้าปื้ม ทีเคยุทธนาที่นครราชสีมา แล้วก็ชนะนอกยกสามเจ้าพินโยเล็กข้าวมันไก่สุราษฎร์นะครับที่นครราชสีมา ล่าสุดเข้ามาแพ้น็อกยกสี่นำไทยเล็กเพชรหนองกี่ที่รังสิตวันนั้นมาแทนครับ มาแทนได้ใหญ่โดนต่อโดนวันนั้นก็อยู่ไม่ได้ แล้วก็ล่าสุดประกบขึ้นรายการไว้ที่เวทีมวยตะวันนานะครับ ก็เจอกับเจ้าเจ้าเข้มสอมนพิชิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี หกเจ็ด ก็ในศึกของจ่าเจตนั่นแหละครับที่เวทีมวยตะวันนาแต่ว่าไม่ได้ชกกันนะ น่าจะยกออกทั้งคู่นะวันนั้นผมจำได้อยู่เพราะว่าไปหาดูแล้วไม่มีการแข่งขันนะ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับกระดูกการผ่านมวยยังน้อยด้วยกันทั้งคู่ครับ ยี่สิบสามสิบ ไฟต์ทั้งคู่แหละ จากก้าก็เป็นมวยทรงประเภทบู๊ครบเครื่อง ถ้าตลอดหัวจิตหัวใจก็ยังไม่เท่าไหร่ ส่วนเจ้ามัดแตงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมวยที่ก็ยังใหม่อยู่เหมือนกันนะอายุอาจจะเยอะกว่าจริง แต่ว่าต่อยมวยมาประมาณ ยี่สิบ กว่าไฟต์เอง คู่นี้ก็คู่ขี้สูสีครับประเภทบู๊เจอบู๊ ส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มแล้วกันครับ เพราะว่าต่อยในเมืองกรุงสม่ำเสมอกว่า การผ่านมวยชื่อมวยในเมืองกรุงนี่ก็ดูได้เปรียบนิดๆครับ ไม่ได้เปรียบอะไรมาก เพราะว่าจากก้าก็ต่อยมวยมายังน้อยอยู่นะครับ ส่วนเจ้ามันแตงในยี่สิบกว่าไฟต์จากก้าเนี่ยของเดิมๆเนี่ยเขาต่อยอยู่แถบเขาเรียกว่าแถวบ้านในแถวลำพูนเนี่ยระดับแชมป์แถวภูธรลำพูนเลยนะ แต่ว่ามาต่อยในเมืองกรุงตอนต่อยมวยรอบเนี่ยถือว่าไม่เท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ก็รู้มันดอนเหมือนกัน ส่วนมากก็โดนไม่ค่อยได้นะครับ มัดแตงก็ทำเขาได้เป็นพระเอก โดนบ้างก็ผู้ร้ายเหมือนกัน คู่นี้ก็ใครดีใครอยู่เลย ประเภทชิงกันเกิดก็ว่าได้ครับ แต่ว่าในรูปแบบมวยรอบเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ส่วนตัวชอบไปที่จากก้าครับ ชอบไม่มากนะคู่นี้ เพราะว่าเขาเรียกว่าฟอร์มหลังเนี่ยถือว่ายังหาฟอร์มเก่งไม่เจอทั้งคู่อ่ะ คู่ที่สองครับเทียนหลวงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าหรือว่าอึ่งอุบลครับ พบกับนำขบวนพอหอมกลิ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือสายซีครับ เทียนหลวงนี่ก็เป็นตัวแทนจากศึกสายเพชรยินดีนะครับ ก็มวยอุบลนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีนะครับ สิบห้า ปีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือจัดจ้านเลยตัวเนี้ย หมัดศอกอันตรายฝีมือความเป็นมวยดีจุกจิกจกยากครับ ช่วงนี้ฟอร์มสดมากๆ ชนะกัปตันวันของโอม เอ็ม บี เค ที่รังสิตนะครับ ถ้าพูดถึงกัปตันเมื่อวานเนี่ยโอ้โหต่อยคู่ที่ห้าเนี่ยพลิกราคาค่อนข้างแพงอัดฉีดรวมๆเนี่ยเจ็ดแสนเลยนะเมื่อวาน เหลือเชื่อนะพลิกยันคู่ห้าเลย กัปตันก็ติดตัวสำรอง ตัวสำรองในมวยรอบปูนเสือนะครับ ก็ไฟต์ต่อมาก็มาชนะยกสี่เพชรบ้านดุงเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรครับที่ราชดำเนินวันนั้นต่อน้ำหนักด้วยหนึ่งปอนด์นะครับ ล่าสุดชนะเพชรอาวุธสจารุวรรณที่ราชดำเนินครับ เมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับนำขบวนชอเกตวีนาเดิมนั่นแหละครับวันนี้ใช้พอหอมกลิ่นนะครับมวยพัทลุงซ้อมอยู่ที่แถวไทยญี่ปุ่นดินแดงนี่เองครับสิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบแปด พื้นเพเป็นมวยเข่าครับทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงชื่อชั้นการผ่านมวยดีนะต่อยพวกฟิลพลันชัยเลยนะตัวเนี้ย มีชนะน็อกยกสี่ครับเจ้ายอดบัวงามลูกกันทะลักที่ตะวันนาแพ้คะแนนฟ้ามงคลสารฝันกีฬานาทวีที่ตะวันนาครับล่าสุดแพ้น็อกยกสี่เจ้าฟิลพระเบกคอมแพคที่ราชดำเนินวันนั้นมาแทนครับก็ สามมีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวผมชอบที่เจ้าเทียนหลวงอึ่งอุบลนะครับหรือว่ามวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับฝีมือความเป็นมวยทางมวยในดีกว่าครับต้นๆน่าจะไปก่อนส่วนนำขบวนตัวนี้เป็นมวยเข่าทะลุดุดันต้องรอลุ้นท้ายๆเลยนะครับก็ทางมวยทรงมวยดูดีกว่าครับช่วงนี้ฟอร์มสดด้วยสภาพร่างกายดีนะครับถือว่าน่าจะจัดอยู่ในตัวเต็งของตัวแทนเพชรยินดีด้วยนะเจ้าเทียนหลวงตัวนี้ก็จะชนะนำขบวนพอหอมกลิ่นนะครับ ส่วนคู่ต่อไปครับคู่ที่สามเนี่ยเป็นมวยใหญ่ขึ้นมาครับก็หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์สิบแสน พอหอมกลิ่นพบกับมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อนนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือสิบแสนพอหอมกลิ่นครับสิบแสนนกเขากมสิบเอ็ดตัวเดียวเดียวกันนะครับมวยสกลนครนะครับซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานสามสิบเอ็ดปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร พื้นเพเขาเป็นมวยเข่ามวยบู๊เลยครับทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงต้นๆมีลูกเตะขาต่อยหมัดลำหักลำโค่นดีก็เป็นมวยเก่าเก๋าเกมครับก็ถ้าเป็นรถก็น่าจะมือสองมือสามแล้วนะก็แต่ว่าก็ยังเป็นมวยที่สภาพร่างกายดีอยู่แข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะ แพ้คะแนนเจ้ามาดสิงห์เขาหลักมวยไทยครับต่อยวันลุมพินีนะครับ แล้วก็มาแพ้คะแนนประตักเอกเทพภาคินครับต่อยสามยกที่ประเทศจีน ล่าสุดชนะยกสามครับเจ้าเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนที่อ้อมน้อยศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส ครับสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกมงคลเดชเล็กพอพิมพรหรือว่าเจ้ามงคลเพชรเพชรยินดีคาเดมี่มงคลเดชเล็กเคซ่ายิม หรือว่าวอปัญญาไวตัวเดียวกันนะครับมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ดีจีเจ้าของรางวัลดูเดือดปีหกสิบต่อยกับเจ้า นภพลน่ะพ่อของเจ้า เฟซบุ๊ก อ่ะถือว่าเป็นจอมบูดุเดือดของเวทีมวยช่องเจ็ดสีเลยก็ว่าได้นะครับ ก็พื้นเพก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันทรงคล้ายๆกันเลยคู่นี้ถือว่าถูกคู่ถูกเวลามากๆแต่ว่ามงคลเดชเล็กเนี่ยเขาจะหายไปนานหน่อย ซ้อมอยู่ที่สอพิเศษจิตนะครับ ยี่สิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร แพ้ไผ่แดงลูกเจ้าพ่อลงต้มปีหกห้าครับต่อยที่อตกนะครับแล้วก็แพ้ไผ่แดงอีกครั้งที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับล่าสุดเนี่ยเขามาชนะคะแนนโมฮัมเหม็ด ไซรัสยิมที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส หนึ่งเมษายนปีหกหก ปีหกเจ็ดเนี่ยเห็นต่อยไว้อยู่ไฟเดียวนะครับก็ไม่รู้ว่าไปเคลื่อนไหวรายการไว้แถวภูธรที่ไหนมาบ้างก็ไม่มีข้อมูลจริงๆครับ ล่าสุดที่เห็นต่อยไว้ปีหกเจ็ดเนี่ยมีเสมอกับเจ้าปาโต้ ที เค ดี มวยไทยยิมนะครับที่เวทีมวยเพชรบัญชาแถวสุราษฎร์ต่อยกันเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ สภาพร่างกายก็ต้องยอมรับเลยว่าสิบแสนอาจจะกลับมาก่อนนะครับ เพราะว่าสิบแสนเขากลับมาต่อยมวยวันไว้แล้วนะครับ ก็กลับมาได้ประมาณสามไฟต์ส่วนเจ้ามงคลเดชเล็กเนี่ย เห็นมาต่อยไว้ไฟต์เดียวก็คือต้นปีที่ผ่านมาเลย ปีหกเจ็ดช่วงเดือนมีนาคม ต่อยกับเจ้าปาโต้ คู่นี้ก็ เปรียบเทียบกันไปแล้วครับหนึ่งร้อยสามสิบหกถือว่าเป็นเวทปล่อยๆสบายๆทั้งคู่แหละ คู่นี้ก็บูเจอบูครับ อาจจะได้ดุเดือดอีกปีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสิบแสนเนี่ยก็ไม่ค่อยถอยให้ใครเหมือนกันนะส่วนเจ้ามงคลเดชเล็กตัวนี้ก็เป็นมวยบูเหมือนกันนะครับ คู่นี้ชอบไปที่สภาพร่างกายของเจ้าสิบแสนนะครับ เพราะว่ากลับมาก่อนร่างกายดูเข้าที่เข้าทางกว่านะครับ คู่นี้ก็วัดไปที่สิบแสนแล้วกัน คู่นี้ไม่ห่างนะทรงเดียวกันสไตล์เดียวกัน แล้วก็เข่าบูดุดันทั้งคู่เลย ร่างกายดูสิบแสนจะเหลื่อมๆกว่า จะชนะมงคลเดชเล็กพอพิมพรนะครับ คู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการนะครับ เก้ากลัดสอเทียนโพนะครับ พบกับเจ้าแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับ คู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เก้ากลัดสอเทียนโพใช้สีเสื้อสวนน้ำทานคีรีนะครับ ก็อาจจะมาอยู่มาซ้อมอยู่สวนน้ำทานคีรีนะ แต่ว่าไฟล่าสุดจากที่สัมภาษณ์เจ้าตัวเนี่ยซ้อมอยู่ที่สอเทียนโพที่เดิมนะ มวยกระบี่นะครับ ซ้อมอยู่ที่กระบี่ที่สอเทียนโพ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร พื้นเพเป็นมวยขวามวยเข่า ไอ้หนูหัวใจเพชรครับ ประเภทเดินเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกยันยกห้าอะไรตัวเนี้ยท่าทรหดหัวจิตหัวใจดีเยี่ยมครับ ชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวินที่ราชดำเนิน แล้วก็มาพลาดพลิกแพ้น็อกยกสาม ชาตวีทอแทนไทยที่ราชดำเนินครับ วันนั้นก็ได้นับแปดน่าจะได้นับก่อนอะแล้วก็มาพลิกแพ้น็อก ล่าสุดชนะคะแนนเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีที่รังสิตนะครับ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาต่อยไว้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์คู่ชกแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับ หรือว่าซูเปอร์แจ็คโนนแดงยิมมวยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายตัวเองนะครับ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายครับ ออกทรงประเภทมวยหมัด มวยเดิน มวยบู๊ทะลุดุดันนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรง แพ้รุ่งแสงตะวันสอพาราชที่ประเทศจีน แพ้เพชรบุญชอบสอพาราชที่ราชดำเนิน แล้วก็มาชนะประตักเอกเทพภาคินที่ราชดำเนินมาแทนทั้งคู่นะครับ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเก้า อายุต่างกัน สิบ กว่าปีเลยก็ว่าได้ครับ กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ย คนละเรื่องคนละเบอร์ เจ้าแจ็คเนี่ยต่อยมาน่าจะมีเกือบสองร้อยละ ส่วนเก้ากะลัดเนี่ยไม่น่าจะถึงร้อยนะ คู่นี้เข่ากับมวยบู๊ฝีมือ คือคู่นี้ผมมองไม่ออกเลยว่าใครจะถอย คือมองไม่ออกเลยว่าใครจะถอยคู่นี้ ประเภทท่าทรหดหัวใจดีเยี่ยมทั้งคู่เลย แต่จุดที่เราเห็นก็คือ รูปร่างช่วงชก วันนี้ขึ้นมาเก้ากะลัดจะได้ใหญ่กว่าหน่อย แล้วก็ความเป็นมวยเนี่ยดูว่าจะเหลื่อมๆกว่า จะมีนอกมีใน วงในในประเภทล็อกคอหายเลยนะ ส่วนเจ้าแจ็คทรงมวยเขาเนี่ยเวลาสามยกกดไม่ลงในสี่ห้าส่วนมากจะเดินรับแข้งรับอาวุธเขาจะเป็นส่วนใหญ่ คู่นี้ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เจ้าก้าวกระหลัดสอเทียนโพนะมวยรุ่นน้องครับฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวเลยคู่นี้ก็อยู่ที่ธาตุทรหดอยู่ที่หัวจิตหัวใจไม่ถอดใจซะก่อนในวันนี้ผมมองว่าดีกว่าอาศัยลูกบูลูกขยันอาศัยสภาพร่างกายที่สดกว่าหนุ่มกว่าปะทะเข้าไปผมดูว่าคู่นี้เวทน้ำหนักไม่ได้เสียเปรียบอะไรกันมากส่วนเจ้าแจ็คเนี่ยผมมองว่าจะบีบน้ำหนักลงมาซะด้วยซ้ำเพราะว่าเจ้าแจ็คเนี่ยเขาจะต่อยเวทใหญ่ ส่วนเจ้าก้าวกระหลัดเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำหนักขึ้นมาปกติต่อยหนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าต่อยกลางวันเนี่ยจะสบายกว่าวันนี้ซื้อไปที่สภาพร่างกายความสดความหนุ่มของก้าวกระหลัดนะครับจะชนะรุ่นพี่อย่างแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยได้นะครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปว่านักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวเดี๋ยวรอหลังวันชั่งวันชกรอสรุปน้ำหนักหน้าตาชั่งทีเดียวเลยนะครับวันนี้ก็เอาทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยเบื้องต้นไปก่อนผิดถูกประการใดต้องขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านกันไปด้วยนะครับ คู่แรกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่เป็นสาย C นะครับชอบไปที่จากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มครับคู่ที่สองชอบเทียนหลวงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคู่ที่สามชอบไปที่สิบแสนพอหอมกลิ่นนะครับคู่ที่สี่คู่เอกออกไปที่เก้ากระหลัดสอเทียนโพนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ